ใครว่าปัญหาเท้าแตกแก้ยากบอกเลยว่าแก้ง่ายมาก และใครที่เป็นอยู่จะบอกว่าแก้ได้นะคะ ฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีมากเลยค่ะ
คือตัวช่วยในการแก้ไขปัญหาด้วยเมรินฟุตแคร์ครีมตัวนี้ ครีมทาส้นเท้าแตกมือและจุดที่แห้งกร้านของเรานะคะ ได้ดีมากเลยค่ะเมรินฟุตแคร์ครีมตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่ช่วยในเรื่องปัญหาส้นเท้าแตกหรือว่าจุดที่แห้งกร้านนะคะ
เม
ซึ่งตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ดีมาก และเหมาะมากๆค่ะสำหรับหน้าหนาวแบบนี้นะคะ
สาวๆที่กำลังเจอลมหนาวอยู่ตอนนี้ก็คือสามารถสั่งไปใช้ได้เลยนะคะ และใครที่ทำงานห้องแอร์ประจำคือตัวนี้อยากแนะนำเลยเอาไว้ทาบริเวณมือของเราก็ได้นะคะ หรือว่าข้อศอกอันนี้ก็คือแก้ได้ดีมากเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวเราได้ดีค่ะ และตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนทำเล็บมาด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะไปช่วยบำรุงแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าเล็บของเราได้ดีขึ้นแนะนำให้ใช้ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทาก่อนนอนทุกคืนเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ เวลาเช้ามาคือผิวจะมีความชุ่มชื่นได้ดีมาก เอาจริงๆน้องไม่ได้แค่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ แต่น้องลดรอยหมองคล้ำแล้วก็ผิวที่แข็งหนาแล้วก็หยาบกร้านของบริเวณข้อศอกแล้วก็ตาตรงตาตุ่มของเราบริเวณที่เราต้องการให้น้องมีความแบบนุ่มชุ่มชื่นตัวนี้ก็คือช่วยได้ดีมากเลยค่ะ อยากแนะนำเมรินฟุตแคร์ครีมตัวนี้ให้สาวๆไว้ติดกระเป๋ากันเลยนะจ๊ะในช่วงหน้าหนาวนี้